อาชีพช่างฟิตคอยเฝ้าแต่คิดแก้ไขรถยนต์ท่านเป็นอะไรรับรองแก้ได้แม้น้ำมันท่วมจะชาบละลายหรือว่าวาวไหมลูกสูบหลวมหัวเทียนบอดหัวเทียนบวมเครื่องจะไม่รวมฟิตให้อย่างดี คุณเป็นอีกคนหนึ่งใช่ไหมครับที่เป็นเจ้าของรถถ้าเครื่องยนต์ของคุณเกิดขัดข้องเร่งไม่ขึ้นให้ช่างที่อื่นแก้แล้วก็ยังไม่หายเชิญที่อู่ผมสิครับเครื่องยนต์ของคุณจะเงียบสนิท
บอเข้าท่า เอ๊ะคุณทำคุณยังไงครับเครื่องถึงนี่เงียบสนิทเก่งจริงๆ
จะไปยากอะไรเราก็อย่าไปติดเครื่องมันสิครับใช้เข็นเอา
เก่งมากเก่งมากเก่งจริงๆ
อาชีพแบบนี้มันซื่อสัตย์ดีเหลือหลายจะออกหรือเชื่อมสบายตัดผู้หรือไงว่องไวเร็วรี ให้ชนแค่ไหนรับรองซ่อมได้ครับคุณพี่หรือคุณอยากให้วิ่งจีเชิญที่อู่นี้หัวดีดัดแปลง โดยเฉพาะอู่ผมนะครับให้ชนขนาดไหนเราซ่อมได้เท่านั้นไม่ใช่คุยครับ
ซ่อมได้อีหลีบ่ครับขั้นสั้นก็ซ่อมรถของผมให้จักหน่อยนะครับส้นมาใหม่ๆนี่รถคันนี้ผมมักมันหลายแท้ๆครับ
เอ๊รถคันนี้เป็นอะไรไปครับ
บ่แม่นครับบ่แม่นคันนี้ครับคันของผมส้นมาใหม่ๆกองเอาเหยาะอยู่ทั้งพุ่นนะครับ
โอ้ อันนี้มันอ่อนเหยาะอยู่นั่นแหละไม่ต้องมาแอะแงะอยู่นี่ละซ่อมไม่ได้แล้วมันเศษเหล็กแล้วนั่นน่ะ
อ้าวไซบะอูนี่ซ่อมเก่งซ่อมเก่งสั่นแหม
โอ้ยมันขนาดมากไปมันอ่อนเหยาะอยู่นั่นดีแล้ว เพราะอู่ผมใหญ่มีช่างมากมายหลายคนขึ้นชื่อว่าซ่อมรถยนต์ทุกคนยกนิ้วยิ้มแฉ่ง ขนาดรถไถเขายังให้มาดัดแปลงแปลงให้เป็นรถแข่งจนคว้าตำแหน่งโล่เงิน พูดแล้วจะหาว่าคุยนะครับในประเทศไทยมีอู่ผมอู่เดียวที่เก่งที่สุดเพราะมีช่างจากอู่บางกอกด็อกมาประจำ
โธ่อู่บางกอกด็อกนั่นมันอู่ต่อเรือหรอกคุณ
นั่นแหละมันก็เหมือนกันแหละต่อเรือต่อรถขนาดว่าผมนี่รถไถดัดแปลงเป็นรถแข่งคว้าโล่เงินมาแล้วนะคุณ
นี่โธ่ขี้คุยไม่มีสิ้นสุด
ผมก็ว่างั้น เดี๋ยวนี้ช่างฟิตมีอยู่ทุกทิศทั่วไปไม่ว่าจะเวลาไหนถ้าท่านจะใช้เชิญครับขอเชิญแต่ถ้าตีห้านั้นเป็นเวลาล่วงเกินต้องเสียพิเศษหลายเงินเพราะกำลังเพลินอยู่กับความฝัน
รถอู่อื่นเขามีแค่สี่ห้าเกียร์เท่านั้นรถอู่คุณมีตั้งสิบเกียร์แล้วคุณจะขับยังไง
ฟังนะ
ครับ
เราก็ใส่เกียร์หนึ่งบึงเกียร์สองส่องเกียร์สามตามเกียร์สี่ตีเกียร์ห้าคว้าเกียร์หกยกเกียร์เจ็ดเด็ดเกียร์แปดแผดเกียร์เก้าเข้าเกียร์สิบหยิบขึ้นมาดูโอ้โหเกียร์หลุดหยุดใส่ใหม่วิ่งได้เหมือนเดิมเชียงใหม่กรุงเทพกรุงเทพเชียงใหม่วิ่งครึ่งชั่วโมงครับ
คุณจะวิ่งได้ยังไงผมไม่เชื่อหรอก
อืมไม่เชื่อคงต้องเชื่อครับในเมื่อรถผมมีตั้งสิบเกียร์
อืมรถประเทศไหนฮะ
ประเทศไทย